Tricera Ultra Heavy Defender tank ที่ทั้งถึกและขนอาวุธหนักจัดเต็มมาครับ มีทั้ง Gatling แล้วก็ปืนใหญ่ กัน missile ต่างๆ ได้ดีมาก แต่จุดอ่อนก็คือแพ้ damage พลังงานเนาะ คลิกซ้ายครับ ยิงปืน Gatling ทำ damage กระสุนปกติเข้าโล่ก่อน ยิงได้รัวมากๆ และทำลาย missile ที่กำลังพุ่งมาหาเราได้ด้วยครับ กระสุน สามร้อย นัดต่อแม็ก reload สาม วิเมื่อกระสุนหมดหรือว่ากด R คลิกขวาครับ เอา Heavy Gatling Gun ไปเพิ่มครับ ยิงปืน Gatling แบบจัดหนักกว่าเดิมอีกทำ damage กระสุนปกติเข้าโล่ก่อนครับ แต่ว่า damage ต่อนัดจะสูงกว่าคลิกซ้ายเนี่ย ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยนะ แล้วก็ยิงได้ถี่กว่าคลิกซ้ายเนี่ยสองเท่าเลยด้วย เวลาเล่นคือยิงพร้อมกันทั้งคลิกซ้ายแล้วก็คลิกขวาได้เลยนะครับ ส่วนกระสุนเนี่ย สองร้อยสี่สิบ นัดต่อแม็ก reload ห้า วิเมื่อกระสุนหมดหรือว่ากด R เช่นกัน ต่อมา skill หนึ่งครับ Repair Drone ปล่อยโดรน heal เพื่อนหรือว่าตัวเองในระยะรอบตัว ร้อย เมตรครับ ก็ถือว่าค่อนข้างใกล้เนาะ หลักๆก็คือใช้ heal ตัวเองนี่แหละ ไม่ก็ heal เพื่อนที่หลบอยู่ข้างๆเราอะไรอย่างนี้นะ heal สี่เปอร์เซ็นต์ของเลือดต่อวินะครับ โดรนอยู่ได้ตัวละ หก วิ ก็คือ heal ได้ตัวละ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ของเลือดทั้งหมดนั่นเอง เก็บได้ สาม ชาร์จครับ cooldown ชาร์จละ ยี่สิบหก วิ เงื่อนไขที่สำคัญอย่างหนึ่งของ skill นี้คือจะใช้ได้คุณต้องอยู่ในโหมดตั้งป้อมนะครับ skill เลขสองนั่นเอง skill เลขสองตั้งป้อมเนี่ยถ้ากดกลับร่างปกติจะติด cooldown วิหนึ่งนะครับเหมือนกับ Stego แต่จะไม่ได้มีแค่โล่ด้านหน้าอย่างเดียวแล้วมีเสริมด้านหลังให้ด้วยนะครับแล้วโล่เนี่ยก็ถือว่าหนามากๆ มันจะนับเป็นด้านหน้ากับด้านหลังนะครับโล่เนี่ยแยกออกเป็น สอง หลอดพิเศษครับตามที่จอเราเห็นนี่แหละ ทีนี้ skill นี้เนี่ยมันใช้ parry การตีใกล้ได้นะครับในช่วงเข้าร่างป้อมมาไม่เกิน สอง วิ อันนี้ถือว่าเป็นของโคตรดีในการเคาน์เตอร์พวกตัวตีใกล้ทั้งหลายที่ชอบมายุ่งกับเรา จุดน่าสนใจของโล่นี้คือมันช่วยกัน damage ตีระยะใกล้ได้ด้วยครับถ้าเป็นโล่ทั่วไปของเราเนี่ยมันจะโดนตีใกล้ปุ๊บทะลุเข้าเลือดเลยถูกไหมแต่อันเนี้ยมันจะติดโล่ก่อนนะครับถ้าเขาตีเราจากด้านที่โล่ของเรายังไม่แตก ในโหมดนี้จะมีโดรนช่วยยิง missile อัตโนมัติด้วยครับแบบของ Sky Raider ในโหมดเครื่องบินเลย และเอฟเฟกต์พิเศษที่แท้งควรจะมีและ Tricera มีเนี่ยก็คือระหว่างอยู่ในโหมดตั้งป้อมครับเราจะถอนศัตรูให้เพื่อนได้ด้วย หมายความว่าเพื่อนที่อยู่ใกล้เราจะไม่โดนล็อกเป้าครับเวลาศัตรูมองมาอย่างเงี้ยจะล็อกเป้าที่เราก่อนเสมอ ส่วนระยะที่มีผลเท่าที่ดูก็น่าจะเพื่อนต้องอยู่ใกล้เราพอสมควรนะ ไม่งั้นมันก็โกงเกินเนาะสรุปคือโหมดตั้งป้อมของ Tricera เนี่ยเป็นของประจำตัวเขาเลยนะครับทำประโยชน์ได้หลายอย่างมากๆ ต่อมา skill สามครับ Howitzer สุดท้ายละ งัดปืนใหญ่ Neo Armstrong Cyclone Jet Armstrong ออกมา ยิงศัตรูครับทำ damage ระเบิดและทำให้ติด stagger ได้ด้วย ก็คือขัดจังหวะได้นะ ถ้าเขาชาร์จปืนหรือว่ายิงเลเซอร์อยู่อะไรเงี้ยอะไรที่มันต้องแบบทำต่อเนื่องอย่างเงี้ยมันจะขัดจังหวะได้เนาะ damage burst แบบตู้มเดียวเลยนะครับถือว่าแรงเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน แล้วยิงได้ สาม นัดก่อนจะ reload สิบหก วิ หรือว่าจะกด R ก่อนก็ได้เนาะคือ cooldown มันเท่าเดิมแหละครับแต่ถ้าสมมติเราอยู่นอก fight อย่างเงี้ยเพิ่งยิงศัตรูตุยไปใช่ปะแล้วกระสุนเราไม่เต็ม ก็จะ reload ไว้ก่อนเลยได้นะครับจะได้มีครบ สาม นัดใน fight ต่อไป